อุ้ยพี่แซคพี่ ใครมาไม่รู้อะพี่รถตู้รถตู้
ใครวะ
ไม่รู้อะพี่ ใครไม่รู้เนี่ย
รถตู้ด้วย
อะไรวะ เฮ้ยตัวดูดิใครใครทำดิใครวะ แม่งเข้ามาไม่รู้เรื่องทืบแม่งเลย เฮ้ยโจเอาเอามามิ
บีบแต่ด้วย
มองไม่เห็นข้างในด้วยนะ
ทืบแม่งเลยว่า เฮ้ยล้อเลยว่าไหม
สวัสดีครับ
อ้าว
พอดีเห็นรับซื้อรถที่มีล้อทุกรุ่นก็เลยจะเอารถมาขายหน่อยครับ
หาใครครับ เฮ้ย ผมมีรถเยอะแล้วโอ้ยคุณรถคุณดีสักแค่ไหนมาขาย
คันนี้คุณมีหรือยังครับ แบบนี้
ผม
ดูครับ ดูครับ อุ้ย ดู
นี่มัน
ดูเบาะมิกกี้เมาส์
เวลไฟเอาผ้าที่อยากได้นี่ว่า
เป็นหนัง
เดี๋ยวผมลองให้เมียผมลงขึ้นไปนั่งได้ไหม
ตัวเก่าเป็นกำมะหยี่
ไหนจริงเหรอครับ
ตัวนี้เป็นหนัง
แล้วว่าทดลองนี้
อุ้ย ไหนเข้าไปนั่งดิ
เบอร์ทดลองนี้ลูก
เฮ้ยคุณจะขายผมคุณก็รู้นะว่าผมผมเป็นพ่อค้า คุณต้องขายราคาต้องดีกว่าตลาดนะ
เดี๋ยวผมตัดใจให้เลย
อ่า
ข้างในกว้างมาก
เอาให้ไม่ผิดหวัง
ดูข้างในดิ
มีแอป มี ambient light เปลี่ยนสีได้ด้วยมีจอหลัง
ไหน
touch screen
เปิด
ไหนอะไร
เลื่อนเลื่อนนี่ดูดิ
จอหลัง touch screen นะครับ
หุย
ขออนุญาตนะครับ
สลูป อันนี้รถปีอะไรครับ
เด้งออกมา รถปียี่สิบครับจดยี่สิบสองครับ
นี่ค่ะ มีจอทัชสกรีนด้วยนะคะ
จอ touch screen
จอนี่ด้วย
มี cruise control ด้วย
ซันรูฟค่ะ
โอ้ดูข้างในดิ
คุณ
มีการล้อลื่นนะครับ
รอกับล้อลื่นเหรอ
ล็อกล็อกความเร็วได้ด้วย
กว้างมากตรงเรา
แล้วก็ไม่ทับไม่ทับเส้นปะก็คือ
โทษนี้ ผมเห็นตลาดขายกันอยู่สามล้านได้ปะเนี่ย ประมาณสามล้านอะใช่ไหมอันนี้มือสองใช่ไหมล่ะ
เคยเด้ง มือสองครับแต่เหมือนมือหนึ่งครับ
กิโลสามหมื่นโลเองเหรอหุยสามหมื่นโลน้อยกว่าคันดำแล้วอีกอะคันดำแล้วก็แสนโลแล้วว่ะ
มันเคยเด้งขึ้นไปสี่ล้านต้นๆด้วยนะครับ
รอ
ใช่ครับ
หุยยอดเลย
เดิมน็อตไม่มีขยับเลยครับ
หุย
อันนี้คือ
มาดูข้างหน้าใครข้างหน้าหน่อย
อันนี้เป็นกล้องหลังครับ แล้วก็ปรับกระจกได้ครับ
ไฟก็สวยเลย นี่ นี่มันเอาพลาดเนี่ย
เขา
โอ้โหเรื่องไหนดูดูอะผมว่า
เขาเรียกว่า L พาสามศูนย์ครับ ถ้าตัวใหม่ล่าสุดมันคือ
เอา
L พาสี่ศูนย์
เอาพาสามศูนย์
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลย
พอรับไหมครับแบบนี้
อืมโอ้กดนี่เลยเนาะ
กดนี่เลยหรือจะดึงทีหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อนี่ล็อกใช่ไหม
ดึงทีเดียวก็ได้ครับอ่าแล้วมันก็ออก auto เลยครับ
อ๋อ
เราสามารถปิดที่ปุ่มตรงหัวเข่าให้มันเป็นมันนวดได้ครับ ไม่ต้องไฟฟ้า
โอ้ยเบาะเบอะนี้โอ้ยมีจอเจอ ดูนงดูหนังโอ้ยผมผมเอาเอาเอาเองเลยดีกว่าครับอย่างเงี้ย
ลูกบอกให้ปิด ใช่ลูกชอบ
เทิร์นเทิร์นนะคันดำได้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ได้หมดครับ ได้หมดครับ
เพิ่มสักล้านหนึ่งเงี้ยได้ไหม
โอ้โหกำลังดีเลย เหมาะสมมากเลยนะครับ
ชอบเบอร์ชี้ใหญ่เลยอ่ะลูกน่าจะถูกใจต่อ
สุดหล่อชอบไหมครับ มีสลูป มี moonroof
ผมชอบตรงไหนรู้ป่ะ
ครับ อ่าตรงตรง
มันอ่ะอ๋อยังไม่เด้งยังไม่เด้ง
ตรงเนี้ยครับ ต้องบอกว่าตรงเนี้ยต้อง
มันต้องติดเพิ่ม
ตรงนี้ต้องติดเพิ่ม
อ๋อโอเค ใช่ใช่เพราะของเรา เราไปทำเพิ่มเหมือนกันเออ
ติดเพิ่มใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดกดจากรีโมทก็จะเป็นไฟฟ้า กดจากหัวเก่งก็จะเป็นไฟฟ้า
อ่า โอ้สภาพบงสภาพเบาะนี่ดีมากเลยนะ
ไม่สามหมื่นหนึ่งอะครับ
โอ้ยดูลูกยงลูกยาง
แล้วดู แล้วดูหัวน็อตนะครับ
โอ้จัดเดิม
หัวน็อตทุกจุดไม่มีขยับไม่มีครับเอา
แต่ไม่เคยขายเลย ถ้าขายมันจะมีรอยน็อตขยับนะ พวกนี้มันเพราะว่ามันเป็นสีใช่ไหมล่ะ
ผม ให้พาช่างมาตรวจสอบได้เลยครับ
อุ้ยดูใช่อย่างงี้พอดีโอ้โหสุดยอดเลยเนาะภายใน ผมว่าคุณต้องขายผมสองล้านเก้าอะไรอย่างงี้แน่นอน ผมว่าตลาดจะสามแสนเอ้ยตลาดสามล้าน
ใช่
ใช่ไหม
สำหรับเสียแซกนี้ผมให้ไปเลยสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
สองล้านหกฮะสองล้านหกแสนเก้าอุ้ย
ไม่ถึงสองล้านเจ็ด
เดี๋ยวนี้เล่นตัวโฉมนี้ได้
SC Package Top เบนซิน แล้วก็เบาะมิกกี้เมาส์
นี่นี่คือตัวท็อปเลยปะ
เป็นตัวท็อปสุดเลย
โอ้โห นี่ราคาประมาณนี้นี่เพื่อนๆไม่ต้องมาออกรถใหม่นะรถใหม่เท่าไหร่
ใช่ครับ ไฮไฮบริดเนี่ยอันตรายแล้วถ้าเกิดประกันหมดหรือเข้าศูนย์ไม่ได้ซ่อมเยอะพังเยอะ
เหรอ อันนี้คือ
ออกรถใหม่เมื่อก่อนเคยเด้งไปสี่ล้านต้นๆตอนนี้สามล้านกลางๆ
อ๋อคือประหยัดกว่าล้านกว่าแปดแสนถึงล้านไหม
นี่ประหยัดไปก็มีแปดแสนแปดแปดแสนเกือบล้านนะครับ
โอ้โห แล้วอันนี้เป็นรถนำเข้าด้วย รถญี่ปุ่นแท้
เป็นรถญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่นเลย
อืม ใครอยากเล่นรถตู้
ใช่ครับ
Vellfire Alphard นะครับ บอกเลยว่าคุณภาพและราคาตอนนี้สองแสนสองแสนไม่ขาย เพราะว่าขายสองล้านสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทสำหรับวันนี้เราจัดให้โปรโมชั่นพิเศษให้เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากเล่นรถยนต์รถตู้ Alphard ยังไงเป็นความฝันของรถตู้รถบ้านแน่นอน ใครๆก็อยากได้เป็นเป็นความฝันสุดๆอยู่แล้วของครอบครัวถูกต้องไหม
ต้อง
เป็นรถที่ทุกบ้านต้องมีอ่ายิ่ง
ครอบครัว
เป็นคนที่มีอ่าครอบครัวเยอะๆครอบครัวใหญ่คนมีมากเลยบอกเลยว่า คนขับก็สบาย คนนั่งก็สบาย ราคาก็ดีไปไหนนำหน้าถือตาจอดที่ VIP คนอ่ะเขาเรียกว่าบริการดีแน่นอน
บริการดี
และสีขาวแบบขายใหญ่คันโตหรูหราแบบแบบนี้แน่นอน และราคาประมาณนี้ท้าเลยว่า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 ราคาไม่ได้แพงมาตลาดแน่นอน
ไม่แพงกว่าตลาดไปเช็คได้เลยครับ เลทไม้ต้องเท่านี้นะครับ แล้วก็ต้องสีเดิมแบบผมนะ
อืม
แล้วต้องคอสอยี่สิบไม่มีไปจดยี่สิบสองแล้วไปโพสต์ขายปียี่สิบสอง
คอสอดีปีใหม่
ใช่ครับ
ใหม่วิ่งน้อยราคาก็ดีสองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทแซฟเรื่องกินติดต่อศูนย์แปดเก้า
ใช่
เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี
ขายจัดไปมาซื้อได้เลยมาดูรถที่ร้านแซกรุ่นรุ่นทำกินนะจากนครปฐมได้เลยครับ
่
แล้วก็มีอีกหลายคันไหม
มีอีกหลายคันเลยครับ
มีหลายคันมาใครอยากมาเจอมารอดูมารอชมมาคัดเลือกที่ได้เลยลาไปก่อนแซกรุ่นทำกินและซีพีเอเควันนี้รถมาขายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นก้างว่าเป็นก้างเร็ว